อาจารย์ ฉันมาแล้ว อาจารย์ คุณอยากให้ฉันมาไม่ใช่เหรอ
อ้า
ไม่เป็นไรพี่อีหมิง ฉันเรียกรถแล้ว อีกอย่างฉันต้องแวะไปที่ห้องเช่าของฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรถือว่าฉันไปดูทางไว้ล่วงหน้า
เอ่อ ไม่เป็นไรจริงๆ ขอรับสายหน่อยนะ
ฉง
ฮัลโหล
แต่ว่าอะไร
อะไรคือแต่ว่าอะไร
ดูวีแชทสิ
อ๋อ เมื่อกี้ฉันโดนขัดจังหวะเลยลืมส่งไป แต่ว่า ฉันยังมีงานอีกเยอะนะ
เอาคอมพิวเตอร์มา มาวาดที่นี่ ผมสอนคุณเล่นสกีต่อได้นะ คุณยังฝึก side slipping ไม่คล่องเลย
อืม ขอฉันคิดดูก่อนจะได้ไหม
ได้ รอคุณตัดสินใจได้แล้ว ค่อยบอกผม
สายนี้คืออาจารย์ที่สอนสกีเธอเหรอ
อ่า
เขาเขาชวนเธอไปทำอะไร
พี่แอบฟังฉันคุยโทรศัพท์เหรอ
ฉันฉันเปล่านะฉันยืนอยู่ตรงนี้เองแล้วก็ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฟัง
อ๋อ เขาแค่เปิดคลาสอยากให้ฉันไปเรียนสกีต่อ พี่อย่าบอกแม่ฉันนะ
ไม่ต้องห่วงพวกเราเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้ว
รถฉันมาแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ ลุงคะไปกัน อาจารย์ อาจารย์ฉันมาแล้ว อาจารย์ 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 อาจารย์ฉันมาแล้ว อาจารย์ ฉันมาแล้ว อาจารย์ คุณอยากให้ฉันมาไม่ใช่เหรอ
นักกีฬา side slipping มืออาชีพ ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ ทำไมไม่บอกอาจารย์สักคำ
อืม อืม เออ
แม่
แม่จ๋า หนูยังไม่ตื่นเลย ถ้ามีอะไรค่อยคุยกันทีหลังนะ หืม
ต้าเซี่ยงมาแล้ว บัตรพนักงานชื่อต้าเซี่ยง
หืม อืม
บัตรพนักงานชื่ออูมั่นม่าน บัตรพนักงานชื่อพี่เหมยจือ
อืม
จิ้ม
นี่
อืม
ฉัน
อืม
เอ่อ
อ่า
ไม่
อืม
อืม
ฮะไม่ได้จริงๆเหรอ
ก็ได้
อืม
อ๋อ
บัตรแฟนหนุ่ม
อืม
ลบลบ บัตรครูสอนชื่อซ่านฉง
น้ำแข็งและหิมะแนะนำอุปกรณ์สโนว์บอร์ดเดี่ยว
การเตรียมตัวก่อนเล่นสกี ก่อนอื่น สวมเสื้อผ้าแห้งไวเป็นชั้นในสุดและถุงเท้ากันหิมะ แบบนี้จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ระบายอากาศ ระบายเหงื่อได้ ขั้นตอนต่อไป สวมอุปกรณ์หนึ่งชั้น ป้องกันสะโพก กันเข่า และกันลำตัว โดยรวมแล้วป้องกันได้หมดเป็นสิ่งสำคัญมาก ชุดสกีชั้นนอกสุด กันน้ำกันลม ระบายอากาศ ให้ความอบอุ่น และทนการสึกหรอ ถ้าอากาศค่อนข้างหนาว ก็เลือกชุดสกีและชุดป้องกันที่ค่อนข้างหนาได้ หรือไม่ก็เพิ่มเสื้อกันหนาวที่มีผ้าขนแกะเป็นซับใน สวมหน้ากากป้องกันใบหน้า ช่วยกันลม กันแดด และให้ความอบอุ่น แน่นอนว่าต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย สุดท้ายก็แว่นตาสกีและถุงมือ แว่นตาสกีช่วยกันลม กันหิมะ ไม่ให้เกิดภาวะบอดหิมะ เลือกถุงมือที่ป้องกันข้อมือและกันน้ำได้ จำเอาไว้ สิ่งแรกที่ควรทำเมื่อเล่นสกีหิมะ คือป้องกันตัวเองให้ดี